สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาสรุปเลขกันนะคะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะเรามาสรุปเลขเด็ดกันนะคะ ก็จะมีเลขชุดหกตัวนะคะ แนวทางรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล มีเลขดังนี้นะคะ ชุดหกตัว สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง และแปดแปดค่ะชุดหกตัว แนวทางรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เลขที่เน้นก็คือ สี่ศูนย์ และ สี่เจ็ด นะคะ เพราะงวดนี้ชอบเลขสี่ค่ะ มาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆ ว่าจะมีเลขสี่มาสักรางวัลไหมงวดนี้ ชอบทุกเลขที่มีเลขสี่นะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันนะคะ เพื่อนๆ ฟังเอาเพลินนะคะ เรื่องตัวเลขชุดหกตัวแนวทางรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะต่อไปก็จะเป็นชุดสิบสองตัวนะคะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะเพื่อนๆ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง สองสอง สองแปด สามเก้า สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสาม หกห้า หกเจ็ด แปดหก และแปดเก้าค่ะ ชุดสิบสองตัวเลขที่เน้นก็คือ สี่หนึ่ง นะคะเพื่อนๆ เพราะชอบเลขสี่นะคะงวดนี้ เพราะคิดว่า เลขสี่มีความน่าจะเป็นไปได้นะคะว่าจะมางวดนี้ เป็นเพียง ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ชุดสิบสองตัวแนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ งวดแรกของปีหกห้านะคะมาลุ้นรางวัลไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัวตรงนะคะ แนวทางเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งแนวทางรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็จะมี เลขดังนี้นะคะสองศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สอง สองสองสอง สามสองแปด หกสามเก้า เก้าสี่หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ สองห้าสาม เก้าหกห้า หกหกเจ็ด หนึ่งแปดหก และเจ็ด แปดเก้าค่ะ
หลับตาเบาๆ มือขวาทับมือซ้าย มือขวาบน มือนี้ท่านอยู่บน มือนี้อ่าถูกต้องแล้วจ้ะ หลับตาเบาๆ ทำใจสบายๆ โอ้ นึกถึงกลางท้อง ตาเบาๆ ตาสนุกตาด้วย ดู
จุดสามตัวตรงเลขที่เน้นก็คือเก้าสี่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเพราะว่าชอบ เลขสี่นะคะงวดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วชุดนี้ก็ที่มีเลขสี่ก็มีเลขเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ เก้าสี่หนึ่งค่ะ สรุปแล้วงวดนี้เลขที่เน้นก็คือ เก้าสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ และสี่เจ็ดนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะ ว่างวดนี้รางวัลจะมีเลขสี่มาสักรางวัลไหม
บ่อยๆนะเรียนหนังสือเก่งด้วยความจำดีทำให้เป็นเด็กเรียนหนังสือเก่ง
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชม
เด็กเรียนหนังสือเก่ง
เลขเด็ดด้วยกันวันนี้ก็มาสรุปเลข ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ท่านที่เสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีนะคะ เป็นงวดแรกของปีหกห้าด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไว้พบ กันคลิปใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ